คุณผู้ชมที่รักสวัสดีวันนี้เข้าสู่รายการคุยค่อนคอร์ด อ๋อครับไอ้ที่คราวที่แล้วเอาใหม่ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักวันนี้เข้าสู่รายการคุยคุ้ยเขี่ย
แต่เป็นเขี่ยคอร์ดเขี่ยดนตรีอะไรไป
ถูกต้องแล้วครับผม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง
นักดนตรีกลุ่มหนึ่ง
ชายที่เรียกว่ามาแรงมีความสามารถเฉพาะตัวสูงมากเขาใช้สิ่งที่ร่ำเรียนมาในการผลิตสินค้าของเขานี่
ครับ นั่นคือเขาร้องเพลงไปตีลังกาไป
ชะอะไร อะไรกัน
อันนี้ดีดเพราะนอนน้อย
วันนี้เราจะมาพูดถึงลานดอกไม้นะครับ
ลานดอกไม้เบ่งบานสลอน เต็ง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 ม้วนดอกไม้ไม่ใช่ลานดอกไม้
โอเคซึ่งเขาปล่อยเป็นอัลบั้มออกมาทั้งหมด 11 เพลงซึ่งใน 11 เพลงนี้รวมกันแล้วชื่ออัลบั้มว่า All My Purple Feelings
โอ้โหทั้งหมดคืออารมณ์ที่เป็นสีม่วงของฉัน
เป็นอัลบั้มแรกของเขาเลยเขาบอกว่าแสดงถึงตัวตนและการเติบโตเล่าชีวิตและความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาโดยมีสีม่วงเป็นตัวเชื่อมโยงทุกเรื่องราวให้เข้ากับแต่ละเพลง นั่นหมายความว่าทุกเพลงที่เขาทำออกมามันจะแทนด้วยสีม่วง 11 เฉดสีม่วงในแต่ละเฉดเนี่ยก็ถ้าคนที่แบบชอบซื้อลิปสติกอ่ะก็จะรู้ว่าไอ้ม่วงแต่ละเฉดอ่ะมันมีความแตกต่างให้ความรู้สึกอะไรยังไง
อ๋อมันเป็นอารมณ์อย่างนั้นเหรอครับ
เราขอพูดถึงเพลงแรกก่อนเลยแล้วกันนะ Welcome to my Purple Story
ผมก็ดูว่า Welcome to the jungle นั่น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 
เปิดเลยแล้วกัน
อ้าว
A long, long night when the world sleeps.
เป็นเพลงเหมือนแบบเป็นเพลง interlude นำเข้าสู่บรรยากาศของอัลบั้มทั้งหมดนะครับผม
เขากำลังจะชวนเราเข้าไปใน story ของเขา
แต่อันนี้ผมพูดเรื่องดนตรีเป็นหลักแล้วกันสิ่งที่สังเกตเห็นนะหนึ่งเลยคืออุปกรณ์หลักที่เราจะได้ยินลานดอกไม้ใช้บ่อยๆเป็นอุปกรณ์ที่คนไม่ค่อยใช้ในยุคนี้นะผมมาเพิ่งซื้อไปหนึ่งตัวเพราะผมรู้สึกคิดถึงมันก็คือเสียงกีตาร์ไนลอน
เสียงกีตาร์คลาสสิกนั่นเอง
ใช่ครับแล้วก็จุดที่เป็นจุดเด่นนะที่รู้จักลานดอกไม้มาตลอดลานดอกไม้เนี่ยจะเป็นวงที่มีความเป็นคลาสสิกกับแจ๊สสูงมากๆครับ
ด้วย sound ด้วยอะไรของเขา
เป็นแจ๊สแบบแจ๊สแบบแจ๊สเค <laughs> คือมีความเป็นแจ๊สที่ยุคเก่าอะแจ๊สแบบ standard jazz smooth jazz ยกตัวอย่างเช่นแบบว่า Nat King Cole อะไรอย่างเงี้ยลองไปฟังอะไรแบบนั้นหรือถ้าของคนไทยด้วยกันนะครับก็อาจจะลองไปฟังดูบาดู
ดูจะชัด
แต่ว่าของลานดอกไม้ก็จะไม่ได้เหมือนดูบาดูหรือว่าไปเหมือนแบบแจ๊สยุคนั้นแบบสุดๆนะ
มี signature ของเขา
ใช่มีการผสมผสานบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่จับได้อะก็คือเรื่องนี้แหละแล้วก็มีความญี่ปุ่นสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าเวลาผมฟังลานดอกไม้อะนอกจากผมจะนึกถึงความแจ๊สผมนึกถึงเพลงอนิเมะญี่ปุ่นแบบยุค 70 อะพวกแบบ
อิคิวซังเหรอ
<laughs> ไม่ใช่สิครับอนิเมะที่เป็นแบบพวกแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยยุค 70 อ่ะเราจะได้ยิน sound บรรยากาศในแบบนี้ก็ลองไปหาดูครับอย่างของผมนะผมฟังปุ๊บมีอนิเมะเรื่องนึงที่แบบโผล่ขึ้นมาในหัวทันทีเลยคือ Galaxy 999
เด็กงงตอนนี้เด็กงง Galaxy 999 อะไรวะเว็บพนันมาเนี่ย
เฮ้ยแนะนำว่าให้ไปหาดูครับไปหาดูเป็นอนิเมะที่สนุกมากครับคือดูเรื่องนี้ไปนะประกอบกับฟังลานดอกไม้โคตรเข้าคลิปนี้นะมีคนอายุไล่ๆกับผมนะหรือเป็นพวกบ้าอนิเมะเก่าๆนะเขารู้
เฮ้ยแฟนช่องเรามีคนอายุ70ด้วยเหรอ
โอ้ยเก่าแรงเก่าไป
นี่คือเพลงที่2ชื่อเพลงว่าเมื่อไหร่ที่คิดถึงเธอวงเล็บ Echo
เมื่อไร ที่คิด
ไม่แน่ใจว่าเสียงที่หลังจากที่ร้องอะแล้วก็ติ้ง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 เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไร
อันเนี้ยติ้ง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 อะไรพวกเนี้ยผมเดาเลยนะมันคล้ายๆอยู่ดีลืมชื่อมันเป็นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งที่มันเกิดก่อนเปียโน
ฮาร์ปซิคอร์ดเหรอคะ
ฮาร์ปซิคอร์ดไออันเนี้ยมันเป็นต้นกำเนิดของเปียโนตรงที่ว่าเสียงมันจะเหมือนกีตาร์คือเวลาเราเล่นเปียโนเนี่ยมันจะคือเป็นค้อนที่เคาะปึ้งลงไปใช่ไหมแต่ฮาร์ปซิคอร์ดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยได้เล่นของจริงไม่เคยเจอเหมือนกันมันคล้ายๆกีตาร์คือกดลงไปมันไม่ได้เคาะมันดีด
อ๋อ
เสียงมันก็เลยเป็นอย่างนั้นข้อเสียก็คือมันควบคุม dynamic ไม่ได้มันก็ดีดตั้งแต้งแต้งแต้งนึกออกไหม plug-in เสียง sample เสียงอะไรในโปรแกรมทำเพลงเราก็มีนะเสียงฮาร์ปซิคอร์ดเนี่ยผมเดาเหมือนกันเพราะว่ามันมีการ sample เสียงหรือมีการ process เสียงเยอะๆเราก็ไม่แน่ใจแล้วว่าต้นกำเนิดเสียงเขามาจากใช้อะไรกันแน่นะไม่แน่ใจเหมือนกัน
พูดถึงชื่อเพลงก่อนคำว่า Echo เนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าเวลาที่เราพูดอะไรออกไปอ่ะสิ่งที่มันสะท้อนกลับมาดันไม่ใช่เสียงเรา มันดันเป็นความรู้สึกเหมือนที่เนื้อเพลงเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่คิดถึงเธอฉันยังมีรักอยู่ล้นใจเมื่อไหร่ที่ฟ้านั้นร้องไห้น้ำตาก็ไหลคิดถึงเธอเหมือนลานดอกไม้กำลังสื่อสารว่าเมื่อไหร่คิดถึงเธอความรักเราอ่ะมันยังอยู่เหมือนเดิมเลย วันไหนที่ฟ้าร้องไห้น้ำตาเราก็ไหลเหมือนกันพอเราคิดถึงเธอ เมื่อไหร่ที่คิดถึงอ่ะมันมี Echo ที่อยู่ในหัวที่แบบว่าถึงจังคิดถึงจังคิดถึงจังส่งเนี้ยมันอาจจะเลยชื่อภาษาอังกฤษว่า Echo นะครับเรียกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวอันนี้คือความเห็นส่วนตัวไม่ได้ฟันธงหรือไม่ได้บอกว่าเขาคิดแบบเรา
เพลงต่อไปเลยครับ
เกาะลอยฟ้า มันมีโมทีฟบางอันที่เป็น70จริงๆนะ
เอางี้แบบ motif phrasing อ่ะเราให้เปรียบเทียบกับกลอนมันคือสัมผัสและวรรคตอนอ่ะคือวิธีการลงคำอ่ะกับการเคลื่อนตัวของโน้ตอ่ะมันชัดเจนว่ามันเป็นกลิ่นอายแบบ70ชัดเจนเผื่อใครชอบแนวลานดอกไม้แล้วอยากหาฟังแนวอื่นเพิ่มนะครับถ้าไปหาเพลงเก่าๆฟังอย่างสากลเนาะก็ลองไปฟัง Electric Light Orchestra แต่ว่าอาจจะตื้อกว่าเขาหน่อยนะแต่ให้ไวท์เดียวกันเลย
เจ้ากองแบบนี้ไหม
ดูมีความอิเล็กทรอนิกส์กว่า The Carpenter
Carpenter นี่ก็ชัด
มาทรงนี้เลยเหมือนกันหรือว่า Gilbert O'Sullivan อันนี้ถ้าคนไทยอาจเคยได้ยินเยอะหน่อยมีคนใช้ TikTok อยู่บ้างเท่าที่ผมเห็นนะ ลองไปฟังดูนะครับ
ถ้าสำหรับคุณฟังคุณมองว่าเพลงเกาะลอยฟ้าเป็นสีม่วงเฉดไหน
สำหรับผมผมรู้สึกเลยว่ามันเป็นม่วงที่ไม่ใช่สีอะคริลิกเป็นแบบเป็นสีน้ำอ่ะโปร่งๆอ่ะก็มันก็ติดพาสเทลหน่อยแหละแต่ที่แน่ๆเลยต้องเป็นสีน้ำอันนี้คนเรียนศิลปะจะรู้คือสีน้ำเนี่ยเป็นสีที่โปร่งแสง
และเป็นสีไม้ระบายน้ำได้ไหม
ก็ได้ครับก็ใกล้เคียง ใกล้เคียงคล้ายๆกันอยู่คล้ายๆกันอยู่แค่กรรมวิธีไม่เหมือนกัน
ผมรู้สึกว่าเป็นเพลงคนไกลเนาะระหว่างที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยดูแลตัวเองดีๆนะก่อนนอนเนี่ยฝันถึงวันที่เราอยู่ด้วยกันด้วยนะผมรู้สึกว่าคำว่าเกาะลอยฟ้าของน้องๆอ่ะเขาไม่ได้อยากให้การรอครั้งนี้ไม่มีจุดหมายแล้วก็ไม่ได้อยากให้การรอครั้งนี้เป็น negative ฉันรอเธอได้เสมอมันคือการรอคอยอย่างมีความหวังจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แบบรอเธอที่ท่าน้ำอะนึกออกไหม
รอเธอที่ท่าน้ำนี่พี่มากแม่นาคแล้วครับ
นึกออกไหมหมายถึงว่ามันจะไม่ใช่แบบฉันรอเธอที่ท่าน้ำหรือฉันรอเธอที่ท่ารถอย่างเงี้ยรออยู่กลางนภาเฝ้าคิดถึงเธออยู่อย่างนั้นอดีตไม่เลือนจากใจหมายว่าเขารอจนดอกไม้แห้งตายจนจากลาหรืออะไรเงี้ยมันนานแหละแต่เขารอได้ฉันรอเธอที่เกาะลอยฟ้าของเรานะมันก็เป็นปลายเปิดว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาต้องการให้คนนั้นกลับมาหรือเปล่า
เป็นข้อดีของการเขียนเชิงอุปมาอุปไมย
เป็น feel งาน abstract แบบประเภทหนึ่ง
อาจจะเป็น abstract หรือเป็น surrealistic
ถ้าให้ผมนึกถึง Boy Imagine ความรักตู้ปลากับสุราหนึ่งป้า
แค่จะรักก็ยังไม่กล้าจะเอ่ยจะเผยความจริงอย่างใจที่หวัง
ซึ่งพวกนั้นเขาก็จะแบบว่าคมคายคมเข้ม
แต่ยังปลายเปิดนะคล้ายๆอย่างนี้แหละอย่างลานดอกไม้อะเขาก็ต้องมีความแบบป๊อปอยู่ในเนื้อเพลงเขาก็เลย blend กันประมาณนี้ซึ่งดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ
เพลงต่อไปเลยแล้วกันนะครับ
ยอมอะไรอะไรไม่ค่อยจะได้ดังใจ ก็ไม่รู้ทำไม
อะไรอะไรไม่ค่อยจะได้ ดังใจก็ไม่รู้ทำไม
ไอ้ตรงเนี้ย อะไรก็ไม่ได้ดังใจก็ไม่รู้ทำไม ไอ้เปียโนตรงนั้นน่ะไม่ง่ายนะ
ลูกเบสก็ไม่ง่ายลูกเบสก็ดีไซน์สวยที่สังเกตอีกอย่างนะนอกจากไอ้ sound vintage ที่ดูสดดูแทบจะไม่ edit กับเสียงร้องของน้องลานดอกไม้พวกนี้เราจะรู้สึกว่าเป็น character ของน้องเขาก็คือวิธีร้องแบบ
แบบ70นะ
แล้วก็ฟังออกว่าแบบเป็นทรงเรียนมา
คือเป็นคน skill ดีแต่ไม่ได้แบบใช้ skill กับทุกอย่างอะเลือกเก่งอะ
ใช่จุดเด่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาใช้กับในเพลงเขาเกือบทุกเพลงเลยนะคือไอ้พวกลูก counterpart ลูก arpeggio อะไรอย่างเงี้ย ในเพลงตุ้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 งอะไรพวก counterpart อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ลาย string กับลายคอรัสที่แบบโหดีไซน์มาโคตรสวยเวลาเจอนักดนตรีอย่างเงี้ยอยากทำคอนเทนต์ผ่าสมองเขาเหมือนกัน
ว่าคิดอะไรอยู่
หรือแบบเอามานั่งร้องให้ฟังเลยว่าแบบเนี่ยไอ้ลายอย่างเพลงเนี้ยลายคอรัสที่อยู่ซ่อนอยู่ข้างใต้อะมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเสียง
มีอะไรบ้าง
string เสียงเครื่องสายที่เขาเล่นเมื่อกี้มันมีโน้ตอะไรอยู่บ้างที่มันซ้อนกันไปอะไรเงี้ย
ต้องถามว่า ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราทำคอนเทนต์นี้ด้วยนะเพราะว่าเราจะพยายามจะบอกว่าบางเพลงที่ฟังเหมือนง่ายอ่ะแต่ข้างในเนี่ยมันไม่ง่าย
อย่างลานดอกไม้เนี่ยคือดูเหมือนสดมากๆนะน่าจะทำง่ายนะก็แค่กลองเข้าไปอัดเลยเบสเข้าไปอัด
เดี๋ยว ใจเย็นๆนะ
จริงๆข้างใต้ในนั้นนะคือมันมี layer หลายๆอย่างซ้อนอยู่เยอะ
เก่งอะเรียนเก่งเอางี้ดีกว่าเป็นคนเรียนเก่งดีกว่า
ถึงมาคิดอะไรอย่างนี้แบบวางลงมาได้อะ
คิดได้ยังไงทำไมถึงเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้อะไรเงี้ยในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยเป็นเพลงอ้อนๆอ่ะคือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเหมือนแบบเป็นเพลงแบบเป็นเพลงเมนมา
<laughs> ผมชอบมากเพลงวันแดงเดือดอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
เหมือนเป็นเพลงวันแดงเดือดอะอารมณ์แบบพวนน่ะ
ว่าอะไรมันก็ไม่ค่อยได้ดังใจอ่ะเธอก็รู้อะไรเงี้ยยอมหน่อยได้ไหมอ่ะยอมหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องการอะไรมากมายแค่แบบยอมนิดนึงขอยอมแกล้งยอมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยวันนี้มันแบบอารมณ์แปรปรวนอ่ะ
ก็อารมณ์แปรปรวนแล้วก็ทำตาบิงบิงใส่ยอมหน่อยได้ไหมแต่เราก็แบบ ยอม
ใช่ป่ะมันเป็นเหมือนเพลงแบบคนที่แบบมีอารมณ์แปรปรวนหรือแบบคนที่เหนื่อยมาทั้งวันเลย
ให้ผมมองแล้วก็แบบก็วันแดงเดือดอ่ะแต่ก็รู้ว่าแฟนชอบแบบไหนก็เลยทำตาลำไยใส่ยอมหน่อยได้ไหมอ่ะชายแพร่อย่างเราพอเห็นตาลำไยปุ๊บ ยอม
โอเคเพลงต่อไปฮะฤดูฝัน Drizzle
Tell me that you
คือถ้าเป็นคนฟังเพลงแจ๊สมาเยอะๆเนาะเล่นเต็มข้อล่อเต็มตีน
เป็นที่เมโลดี้ของน้องลานดอกไม้ด้วยนะ
เอ้ยแต่ผมว่าตั้งข้อสังเกตเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนอกจากที่ผมรู้สึกว่ามันแจ๊สแบบ 100% เลยนะที่ผมบอกอะถ้าลองไปฟังเพลงแจ๊สเก่าๆนะทรงนี้กันเยอะดูบดูก็มีอยู่เหมือนกันนะของคนไทยเนี่ยจะมีจุดสังเกตอันนึงที่ผมรู้สึกเพิ่มจากวิธีร้องผมไม่แน่ใจว่าน้องๆเขาอะฟังเพลงฝั่งนี้มาเยอะหรือเปล่าหรือมันโดยบังเอิญเพราะฟังติดมาหลายอันแล้วมันจะมีโน้ตบางตัวหรือบรรยากาศที่มันคล้ายๆเพลงป๊อปในยุค alternative เฟื่องฟูยกตัวอย่างเช่น Bizarre Love Triangle วง Frente
Every time I think of you, I get a shot right through into.
ลองไปหาฟังผมคิดว่าเพลงพวกนี้ถึงมันจะเป็นเพลงที่เก่ามากแต่ว่ามันถูกใช้ประกอบนู่นนี่ค่อนข้างเยอะอาจจะคุ้นๆหรือว่าวง The Cardigans เพลงของ Cardigans โดยเฉพาะอัลบั้ม First Band on the Moon จะมีเพลงที่เป็นเมโลดี้อะไรแบบนี้ทรงนี้อยู่เยอะขอเน้นอัลบั้มก่อน2วงนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแต่ละอัลบั้ม sound ไม่ค่อยเหมือนกัน Frente เนี่ยก็คือ Marvin the Album เพลงยุคนั้นแบบ Kiss Me อย่างเงี้ยรุ่นนี้น่าจะรู้จักกันเพราะว่ามันเอามาร้องกันบ่อย Kiss Me
Kiss me Out of the bearded barley.
ก็คือมันมีวิธีร้องแล้วก็ทางคอร์ดอะไรคล้ายๆกัน ซึ่งเพลงในยุคนี้แบบเฟนเต้คาดิแกนหรืออะไรพวกนี้จะมีบรรยากาศวิธีการวางโน้ตกับวางคอร์ดแบบนี้อยู่เยอะเหมือนกัน ซึ่งฟังลานดอกไม้ติดกันมาหลายอันแล้ว คือรู้สึกถึงเพลงตระกูลนี้ไม่รู้ว่าน้องเขาฟังเพลงพวกนี้มาด้วยหรือเปล่า มันเลยติดๆมา อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ผมมาฟังแล้วผมรู้สึกถึง
ส่วนเนื้อหาของเพลงก็คือไม่ได้เจอกันตั้งนานเมื่อไหร่จะมาล่ะแต่ตรงไอ้คำว่าตั้งนานของเขาตรงนั้นน่ะสวยมากเลยนะ
เราไม่ได้เจอตั้งนาน
ไอ้ตรงแถวๆนั้นแหละที่ทำให้ผมนึกถึงแบบเฟนเต้กับคาดิแกนขึ้นมา
ทุกฤดูเปลี่ยนไปนับวันฉันฝันถึงเธอกินไม่กินจะนอนไม่นอนใจฉันละเมอเฝ้ารอจะได้เจอเธออีกสักครั้งฉันเจอคนที่ฉันชอบแล้วล่ะแม่เมื่อไหร่จะได้เจออีกสักทีนะ เพลงต่อไปครับก็คือเพลงรักเพลงแรก Blooming เพลงนี้เป็นเพลงในอัลบั้มที่ถูกปล่อยไปก่อนละเมื่อประมาณสิงหาปีก่อนปัจจุบันมียอดวิวอยู่14ล้านวิวเป็นเพลงรักของอัลบั้มนี้ MV มีความพิเศษตรงที่ให้แฟนคลับส่ง footage ให้เป็นส่วนหนึ่งของคลิปได้
เรา จะอยู่ด้วยกัน
ลายเบสเก๋มาก
โหดมากคือคำว่าโหดของเราเนี่ยอธิบายนิดนึงว่ามันไม่ใช่ว่าแบบโหต้องเล่นยากสแลปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคำว่าโหดของเราคือโหเลือกโน้ตมาดีมากมากเลย
ใช่ เราฟังปุ๊บแล้วหูคิดมาดีจังวะอะไรเงี้ยส่วนตัวผมนะคือไม่ได้บอกว่าเขาก๊อปปี้หรืออะไรมานะแต่ว่า vibe ของมันแล้วกันบรรยากาศวงเขาอาจจะดูร็อกหนักกว่านี้แต่ว่าพอลดคอร์ดลด dynamic ลงมาได้บรรยากาศเมื่อกี้เลยเหมือนกันพราวในอัลบั้มของพราวอ่ะคือถ้าเกิดว่าลดความหนักมันลงมา
ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้เช่นเดียวกัน
คนรุ่นลุงอ่ะฟังปุ๊บ
ได้กิน
ในหัวมันคือแบบปึ้ง ย้อน time machine กลับมานั่งตอนเราเป็นวัยรุ่นเลยปึ้ง
ส่วนเนื้อหาของเพลงก็ผมว่าเจ๋งดีนะเป็นความ surreal ที่ดูไม่ได้เลี่ยนขนาดนั้นนะครับความหวานของฉันเนี่ยดาวนับล้านอยู่บนฟ้ายังรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นของเธอ
ก็นั่นแหละเป็นความ surreal แบบที่แฟรี่
Fairy เหนือจินตนาการ
ฟุ้งฝัน
คือเขียนเพลงรักให้สวยงามอะยากกว่าความสวยงามตอนที่เราอยู่ด้วยกัน
ถ้าแปลให้ไม่ซับซ้อนก็แปลว่าแบบเขียนเพลงรักให้หวานน่ะไม่รู้จะเขียนยังไงให้มันหวานเท่ากับตอนที่เราอยู่ด้วยกันให้คนเขาเข้าใจว่าแบบอ่านแล้วรู้สึกหวานเท่านั้นน่ะ
เราจะอยู่ด้วยกันกระทั่งในตอนฝันและหลับตาก็จะมีเธออยู่ในนั้นอยู่ด้วยกันไม่พอนอนกอดกันไปไปอยู่กันในฝันอีก
ก็เนี่ยพวกหล่อนเข้าใจไหมฉันไม่รู้จะอธิบายพวกหล่อนยังไงว่าชีวิตจริงฉันน่ะมันน่าอิจฉาจนแบบฉันไม่รู้จะเขียนบรรยายเป็นตัวหนังสือให้พวกเธอฟังว่ายังไง
บอกว่ารักอีกสักคำช่วยทำให้เพลงนี้หวานกว่าเดิมอีกได้ไหม
คนฟังตายกันไป
สมควรแล้วที่14ล้านวิว
อ้าวเพลงต่อไปเลยครับ
BD บับบา
ปะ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 ตะถิปะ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 ตะถิ
อยากให้เธอเข้าใจ
เรื่องดนตรีคือแบบแอบโชว์ของกันเอาเรื่องอ่ะ
มันเป็น skill การจัดวางนะคิดได้ยังไงที่เอาท่อนนี้ไว้ตรงนี้แบบนี้แล้วต้องเล่นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบสถาปนิกที่ออกแบบเก่งๆเราเปิดเข้าไปแล้วแบบโอ้
ถ้าสำหรับคนที่แบบไม่ได้เรียนดนตรีนะพอรู้บ้างนิดหน่อยแบบเล่นกีตาร์เป็นตีชึมชำเหมือนระหว่างคุณตีคอร์ด C ตรงๆอ่ะกับเวลาตีคอร์ด C major 7 C แบบ C sus 4 C sus 2 C 9 อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกเอ๊ะมันดูแบบ beautiful กว่าอะไรอย่างเงี้ยกีตาร์มันก็มี6เส้นเหมือนกันทุกตัวนึกออกใช่ไหมเราจะดีไซน์มันยังไงให้ C ของเราอ่ะดีกว่าเดิมอ่ะ
ผมเดาว่ามันคงไม่ใช่ C ที่ดีกว่าเดิมหรอกแต่เป็น C ที่เราอยากได้
หรืออะไรอย่างนั้น
ก็แล้วแต่ความต้องการของผู้ประพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเพลงนี้ดูแบบเป็น vibe ส่วนตัวค่อนข้างสูงอะทั้งคอรัสเครื่องสาย
เมโลดี้ก็เอาเรื่องคอร์ดก็เอาเรื่อง harmony ก็เอาเรื่อง rhythm section ก็แสบ
ส่วนเนื้อหาของเพลงก็คือได้เวลาค่ำคืนเต้นรำขอโทษนะที่รบกวนผมไม่ได้จะรบกวนเสียงดังนะครับผม
ในตอนนี้ฉันขอให้เธอเต้นรำ
ขอโทษทีนะครับผมไม่ได้อยากจะรบกวนเสียงแต่ว่าดวงดาวคืนนี้เนี่ยมันชวนให้
คืนนี้ดวงดาวนั้นเป็นพยาน
ดวงดาวในคืนนี้เนี่ยชวนให้ผมรู้สึกว่ามันคืนเพลงจนผมอยากจะชวนคุณมาเต้นรำสักนิดหนึ่งในตอนนี้ฉันขอให้เธอ ช่วยมาเต้นกับผมหน่อยได้ไหมปล่อยใจของเธอ B D B B D B D บับบาแดน
อันนี้สำหรับคนที่งงว่าทำไมต้องมีบีดับบาร์ ก็ในเพลงมันก็มีไปแล้วเนาะท่อนนั้นนะซึ่งมันก็เป็น feel คล้ายๆแบบเพลงดูบิดูบาบาดูบิดูบาบาบาบิดูดาบาบาพวกฝรั่งเขาก็เรียกแบบพวกแบบนี้เรียกว่า doo-wop หรือถ้าเกิดว่าเป็นการ์ตูนฝรั่งสมัย 70 ก็จะมีเรื่องหนึ่งบาป้าป้าป้าที่เป็นตัวคล้ายๆเป็นตัวสไลม์กลมๆใหญ่ๆไปหาดูเราเองเด็กๆบาป้าป้าป้าบาป้าป้าป้าบาป้าป้าป้าคลิก
เพลงต่อไปชื่อเพลงว่าแท็กซี่นะฮะหอบไปเลยไป
ขอไปไกลๆ
นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ
อ้าวพี่กบสวัสดีพี่
ไม่ใช่คนละแท็กซี่แท็กซี่เป็นเพลงสากลเพลงแรกของวงครับซึ่งเพลงนี้จะคอยปลอบประโลมจิตใจให้กับคนที่ต้องทนอยู่ความ toxic ในความสัมพันธ์
When I hide these signs to leave you behind.
แจ๊สเต็มข้อล่อเต็มตีนอีกแล้วครับ
เชี่ยคิดได้ไงวะผมไม่รู้นะว่าคุณเรียนอะไรมานะแต่สำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมรู้สึกว่าเป็นคนขี้ดื้อเหมือนกัน
ยังไงครับขี้ดื้อยังไงครับ
ขี้ดื้อที่ แล้วก็ major เลย
อ๋อก็คือพอเข้าท่อนฮุกปุ๊บดึงกลับเข้า
ใช่
major
ใช่
And I hate these times.
ก็คือพอท่อนฮุกปุ๊บก็คือสว่างเลยแต่เข้าใจด้วยความหมายของเพลงเนาะ
เพราะเนื้อเพลงเขาพูดอยู่นี่ใช่ไหมว่าตอนช่วงแรกอะครึ่งแรกเขาเกริ่นนำเรื่องแบบบรรยากาศแย่ๆต่างๆนะ
ใช่ เออจาก minor เป็น major อย่างเงี้ยมันไม่ได้ง่ายกับทุกคนไง
สำหรับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดอะคือก็ขอบคุณลานดอกไม้เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนเรียนดนตรีแบบเรียนโดยตรง
หนักหน่วงอ่ะ
แบบหนักหน่วงหรือเรียนโดยตรงแบบรับปริญญามาอะไรแต่เราก็พอมีความรู้แหละประมาณนึงอะนะพอเวลาฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าขอบคุณที่แบบเอาของอะไรที่มันแบบคนเขารู้สึกว่าพูดว่าแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าพูดว่าคลาสสิกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าโหมันปีนบันไดฟังอะ
เราก็ครูพักรัก เข้าถึงยาก
แต่อันเนี้ยเขาเอามาทำให้เราย่อยง่ายอะ มันกลายเป็นแบบ up skill การฟังของคนฟังไปในตัวด้วยเมื่อต่อไปพอเวลาเขาได้ฟังเพลงแจ๊สหรือเพลงคลาสสิกที่มีทรงอะไรแบบนี้เขาก็จะรู้สึกว่ามันเสพง่ายขึ้นพัฒนาการฟังไปได้ด้วยในแง่นักดนตรีก็ขอขอบคุณลานดอกไม้ครับที่พยายามทำอะไรแบบนี้ออกมาให้คนฟังฟังแล้วย่อยง่าย
ส่วนเนื้อหาของเพลงก็คือปลอบประโลมจิตใจคนที่ต้องทนอยู่กับความ toxic แปลมาแล้วได้ความว่าฉันจะนั่งแท็กซี่ออกไปจากเมืองนี้ให้ได้และฉันจะทิ้งเรื่องแย่ๆที่เกี่ยวกับคุณให้หมดบอกฉันหน่อยสิว่าคุณทำเรื่องแย่ๆกับฉันลงคอได้อย่างไรฉันสงสารสาวๆคนอื่นๆของคุณจังเลยแล้วท่อนฮุกที่สว่างๆเมื่อกี้ที่เราคุยกันเมื่อกี้เมื่อฉันตัดสินใจทิ้งเธอไว้ข้างหลังแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าชีวิตของฉันนะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากเลยนะฉันหวังว่าจะพบคนที่ปรารถนาอย่างแท้จริงแต่ผลของการกระทำของคุณน่ะมันจะย้อนกลับไปทำร้ายตัวคุณเองนะฮะ
มีความกระแทกกระทันกว่าทุกเพลงที่มี
ดู active ขึ้นมาอีกนิดนึงคนที่กำลังทนอยู่กับความ toxic หรืออะไรเงี้ยบางทีก็ฟังแล้วอาจจะรู้สึกแบบถึงนะเพลงต่อไป I miss you when I'm drunk เพลงสำหรับคนที่ไม่ move on
ดื่มแล้วคิดถึงหนักกว่าเดิม
แย่กว่าเดิม
ชิบหายแถมเมาแล้วภาพตัดด้วยตื่นมาจำไม่ได้เลยเมื่อคืนทำอะไรลงไปบ้าง
ใช่ใช่
I miss you when I'm drunk. I miss you when I'm
เป็นไงครับคุณศิลปินสุดหยองปิงปองศิรศักดิ์
โอ้โหครับหยองต่อมาอีก EP เลยเหรอ
เจ๋งมากนะผมชอบมากเลยอ่ะอันนี้พิเศษนิดนึงนะผมชอบลายเบส
ฟังมาหลายเพลงแล้วรู้สึกว่าตั้งมือเบสแสบเมื่อกี้พอพูดไปแล้วขอเพิ่มเพลงอีกเซตหนึ่งเอาไว้ฟังประกอบคู่กันกับลานดอกไม้สำหรับคนที่ชอบเพลงแนวนี้เป็นพิเศษวงครับกับสี่เต่าเธอเข้าไป ครับนี่เป็นวงแบบว่าเป็นวง Britpop อะไรประมาณนี้เกิดก่อน Modern Dog อีกติดลอยๆคอร์ดทรงๆเนี้ยนะแล้วเป็นเพลงเก่าลองไปหาฟังดูอันนี้เป็นตำนานวงการเพลงไทยเหมือนกันถ้าเป็นคนชอบฟัง Cat Radio อ่ะเปิดครับกับเปิดสี่เต่าเธอขึ้นมา คุ้นหน้าทั้งนั้นในวงการภาพยนตร์ไทยหรือว่าแบบวงการเพลงอินดี้ไทยหน้าตาคุ้นหมดเลย
ส่วนเนื้อหาของเพลงก็คือแบบประมาณว่าคิดถึงเธอตอนดื่มหลับตาฝันถึงเธอทุกคืนไม่เคยหายไปอยากโยนมันทิ้งให้หมดหัวใจที่เคยรักกันแต่มันลืมไม่ได้ทุกคืนที่ฉันดื่มอ่ะมันยังขมคืนยังขมคืนหยดน้ำตาเพลงของสายดื่ม
แต่ก็ไม่ใช่คนประเภทดื่มแบบเฮ้ยชนแก้ว
อันนั้นคอแห้ง <laughs> ก่อคอมันแห้งใจแห้งจะนอนร้องไห้มันต้องอย่างนั้นแล้วอันนั้นนะ
เป็นโค้ชลงสนามเจ็บเองบอกใครก็ไม่ได้อยากยังขมขื่น
เพลงต่อไปครับในวันพรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่ดี No Mass รอระบาย
แม้วันนี้ จะไม่งดงาม
สด มาก
ผมว่ามันเป็นด้วยเสียงน้องลานดอกไม้เองอะมันน่าฟังด้วยนะหมายถึงวิธีร้องของเขามันดูแบบดึงดูดดูน่าฟังดูแบบลอยๆแบบ ฟังได้เรื่อยๆฟังได้ทั้งวันมันเลยอาจจะทำให้ดนตรีที่เรียกว่าดูไกลตัวหรือลึกอย่างเงี้ยมันดูฟังง่ายขึ้นด้วยอะ
อันนี้ขอเสริมอีกวันนี้มันดูพูดนอกเรื่องจากลานดอกไม้ไปเยอะหน่อยแต่ขอโทษแล้วกันนะลานดอกไม้อันนี้ถือว่าเป็นการกระจายรสนิยมการฟังเพลงให้วงการเพลงด้วยแล้วกันเนาะผมนึกถึงภาพยนตร์ได้บรรยากาศเดียวกับลานดอกไม้ประมาณนึงเลยเหมือนกัน
ล่าขุมทรัพย์แมงต่อยหน่อย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมนึกถึงเรื่องนี่ทองไม่ใช่
อังกอร์
อังกอร์ อังกอร์เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ถ้าเป็นภาพยนตร์ในรอบ10 ปีที่ผ่านมาผมนึกถึงเรื่องนี้ครับ Begin Again หลายเพลงเลยหลายเพลงเลย Begin Again เนี่ยเป็นภาพยนตร์เพลง Lost Star ที่ดังสุดแต่ว่าเพราะทั้งอัลบั้มเลยนะ OST ของภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งหลายๆเพลงก็บรรยากาศเนี้ยลองไปหาฟังเพิ่ม
คืออธิบายก่อนว่าคำว่าบรรยากาศคือบรรยากาศนะครับ
คือไม่ได้บอกว่า genre เดียวกัน
แล้วไงต่อ
อันนี้ในมุมส่วนตัวของนักดนตรีอย่างผมนะบางที arrange น้อยๆเล็กๆแต่พอเวลามันทำถึงอ่ะ
ถึงแม้จะน้อยแต่ถึงก็คือถึง
บางครั้งในความข้อดีของความน้อยอ่ะมันทำให้เราได้ยินเมโลดี้หรือได้ยิน harmony หลายๆอย่างชัดๆมันกำซาบ
กำซาบ
มันกำซาบดื่มด่ำกำซาบ
คำศัพท์เนี่ยเก่าสัตว์กำซาบ ส่วนเนื้อหาของเพลงก็คือถึงกลางคืนไม่ค่อยจะยอมนอนนะครับเธอคิดถึงใครหลายคนที่จากไปบางคนผ่านมามีค่าแล้วหายไปตัวฉันก็พอเข้าใจนะแต่ฉันเองก็ยังอยู่ตรงนี้อยากช่วยให้เธอหลับฝันดีในวันพรุ่งนี้ขอให้เจอวันที่ดีเรียกว่าเป็นเพลงกำลังใจแม้วันพรุ่งนี้จะไม่งดงามเท่าไหร่แต่ฉันมั่นใจว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมต่อให้มีฟ้ามีฝนมันจะมีรุ้งที่สวยงามให้รับชมอยู่เหมือนเดิมเช่นเธอไง
ว้าจริง เขินเลย
ก็ยังมีความเป็นเซอร์เวียลเนาะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้กำลังใจจากใครสักคน
เพลงสุดท้าย
เพลงสุดท้ายแล้วนั่นก็คือเพลง I'm Saying Goodbye ก็ถือว่าเป็นเพลงสุดท้ายที่ดีก็มองไปตรงนี้ก็ถูกแล้ว
I'm saying goodbye.
ผมนึกถึงเพลงไทยอีกวงหนึ่งอีกแล้ว <laughs> ทำไมวันนี้คุณนึกถึงเรื่องอื่นเยอะจังวะละอองฟองโดยเฉพาะละอองฟองอัลบั้มแรกตอนที่ยังเป็นพี่วิสายังเป็นนักร้องนำอ่ะไม่ใช่นักร้องคนปัจจุบันอ่ะแบบเราจะรู้จักละอองฟองในช่วง10 ปีที่ผ่านมาแต่จริงๆละอองฟองนี่คือวงอายุแบบ20 กว่าปีจะ30 ปีอยู่แล้วอัลบั้มแรกละอองฟองนี่ผมเรียนประมาณปี2
คุณจะบอกว่าพี่เขาแก่แล้วฮะ
ใช่แก่กว่ากูอ่ะ <laughs> อันนี้ร้อยอันนี้ชัวร์เอ้ยฟังลานดอกไม้แล้วผมแม่งนึกถึงแบบ
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ2ช่วงนึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนเด็กเลยอะตอนเด็กมากๆเลยก็คือบรรยากาศที่แบบตอนดูซีรีส์ดูอนิเมะญี่ปุ่นยุค 70 อ่ะกับอีกยุคนึงคือช่วงตอนเป็นวัยรุ่นและช่วงวงการ alternative โอ้ คนแก่รู้สึกดี
ในเนื้อหาของเพลงก็ดูเป็นเพลงปิดอัลบั้มที่ดีฉัน say goodbye ให้กับภาพเก่าให้กับรักของเราให้กับฝันที่เคยมีกันเพราะว่าฉันจะไม่มีเธออีกแล้วขอทิ้งทุกคำสัญญาไปแล้วกันนะแม้ว่าจะเสียดายแต่ว่าเธอทำให้ฉันรู้ว่าจากนี้ฉันจะจำเอาไว้ว่าจะไม่รักใครมากเกินไปอีกแล้ว
เป็นเพลงอกหักที่แบบแอบมีความย้อนแย้งในใจ
ถึงจะเสียดายแค่ไหนแต่ก็ทิ้งไปดีกว่า Say goodbye หมด ชอบเพลงไหนเอาสักแบบอ่ะ3เพลง
แน่ๆล่ะเพลงรักเพลงแรกเนี่ยกับยอมเนี่ยที่เป็นเพลงดังเขาเนี่ยชอบแน่ๆอยู่แล้วแล้วก็คือเพลงเกาะลอยฟ้า มันนึกถึงพวกเพลงเก่าๆในตอนวัยรุ่นกับตอนผมเด็กอ่ะ
อันนี้คือเป็นรสนิยมส่วนตัวเนาะสำหรับผมถ้าสมมุติว่าวันนี้อยากฟังลานดอกไม้เพลงแรกคือแท็กซี่เพลงที่2คือ I Miss You When I'm Drunk เพลงที่3คือยอมให้พี่เพิ่มมาพี่อยากเพิ่มเพลงรักเพลงแรกไปด้วยคือชอบในวิธีการเรียบเรียงของเขาครับก็ประมาณนี้ฮะลานดอกไม้นี่คือความเห็นส่วนตัวไม่มีอะไรถูกหรือไม่มีอะไรผิดนะครับอันนี้อย่างเหมือนที่ลุงบอกว่าบางทีฟังเพลงนี้แล้วโอ้นึกถึงตอนนั้นนึกถึงตอนนี้มันเป็นความทรงจำส่วนตัวที่เราคนเรามีไม่เท่ากันอยู่แล้วสำหรับใครที่อยากจะลองให้เราฟังอะไรในแบบของเราก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ขอบคุณลานดอกไม้ที่ทำเพลงออกมาด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลงครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวงใดเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ว่าอยากได้วงอะไร สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังเราโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ แล้วทรงเพลงอีคิวซังตอนไอเพลงตอนจบอะเนาะก็ทรงแบบลานดอกไม้อย่างเงี้ยตอนเด็กๆฟังไม่ได้รู้สึกว่ามันฟังยากฟังซับซ้อนอะไรเลยโตขึ้นมาไอ้เหี้ยเพลงแม่งอย่างยาก
อีคิวสั่งระดับอาจารย์นะอีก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 ีไอ้สเกรี่นี่เม
ปั๊บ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 โอ้โห
โอ้ยากนะ ไม่ง่ายนะ
counterpart นี่แม่ง
โอ้ง่ายไม่ง่ายนะ